เป็กกี้ศรีธัญญาโพสต์ประกาศโสดกลางไอจีจบความสัมพันธ์กับสามีถากูลแล้วด้านคนบันเทิงและแฟนๆ ส่งกำลังใจให้อย่างมากมายเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงสำหรับเป็กกี้ศรีธัญญา ที่ได้เข้าประตูวิวาห์แต่งงานสายฟ้าแลบกับหนุ่มนอกวงการอย่างถากูลตภาพงศ์ไปเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2565 ซึ่งเธอและสามีอายุห่างกันกว่า 13 ปีแถมมีดีกรีเป็นถึงลูกชายเพื่อนสาวของเป็กกี้อีกด้วย ล่าสุดมีเรื่องราวที่ทำเอาหลายๆคนต่างใจหายเมื่อเธอได้ออกมาประกาศโสดกลางไอจี เป็กกี้ประกาศโสดจบความสัมพันธ์กับสามีแล้วโดยเป็กกี้ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพระบุข้อความเอาไว้ว่าโสดครับและยังได้ระบุแคปชั่นว่าเป็กกี้ ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อแจ้งข่าวนะคะเป็กกี้และคุณถากูล เราได้ตกลงตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทั้งนี้เราทั้งคู่ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆนะคะ กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและให้กำลังใจมากค่ะถ้าทุกคนกลัวเป็กเหงารบกวนจ้างงานได้ที่เบอร์ 080-555-4666 คุณออยผจก เบอร์เดิมลายเดิมนะคะ ติดต่อง่าย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุณถากูลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเป็กและงานเป็กอีกต่อไปค่ะ จึงเรียนมาเพื่อทราบขอบคุณค่ะ ด้านคนในวงการรวมไปถึงแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างมากมาย อาทิ กำลังใจอยู่ตรงนี้เสมอนะคะ กอดกอดนะพี่ สวยสตรองส่งกำลังใจจ้า เป็นกำลังใจให้นะคะโสดด้วยกัน ใจพี่อยู่ตรงนี้นะคะและอยู่กับน้องค่ะ โตกันแล้วเชื่อว่ามีเหตุผลที่มีน้ำหนักพอในการตัดสินใจครับ ง่าตกใจอะจริงหรอคะพี่เป็กเป็นกำลังใจให้นะคะกอดหน้า อ้าวตกใจเลยขอเป็นกำลังใจให้นะครับพี่ทั้งคู่เลยนะครับกอดกอดลูกคนเก่งของแม่เป็นต้น